สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกลับพบกับเราสองคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายการสวัสดีคุณบ้านค่ะ พบกันเป็นประจำเลยนะ ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ
ครับ
ต้องบอกว่าช่วงนี้ค่ะอาจารย์เข้าหน้าร้อน
จ๋า
ร้อนแบบโอ้โห
เฮ้อ คือขอ
สุดๆค่ะ
อนุญาตถอนใจเลยนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าคือตั้งแต่ผมว่านี่พยายามนึกดูนะว่าสักตั้งแต่ประมาณกลางเดือนมีนาคมนะ
อืมค่ะ
ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยนะหลังจากวันนั้นแล้วรู้สึกว่าอากาศนี่มันอยู่ดีๆมัน
มันร้อนขึ้นมาเลยใช่ไหม
ร้อนขึ้นมาแบบเฮ้ยมันจะร้อนอะไรได้มากขนาดนี้ว่าอะไรเงี้ย
เนาะ แล้วต้องบอกนะว่าจริงๆอยู่กรุงเทพก็แอบดีนิดนึง
อืม
คือว่าตอนหน้าหนาวเนี่ย
ยังดีอีกเหรอ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่หนาว
ครับ
แต่ว่าตอนหน้าร้อนเราก็ร้อนประมาณนี้ไง ไม่อย่างคนที่อยู่เชียงใหม่ตอนหน้าหนาวเขาหนาวมาก
<laughs> อ๋อเขาหนาวมากใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ร้อนมาก
ว่าเจอร้อนเยอะๆคือ
ใช่
ความแตกต่างอุณหภูมิมันเยอะมากอืม
ใช่ค่ะ อย่างตอนนี้นี่เขาแบบทะลุ40ไปแล้วมั้ง
เรียกได้ว่ากรุงเทพก็ยังมีโชคดีอยู่บ้างนะ
เออ ก็ยังเป็นความโชคดีของคนกรุงเทพ
คือเรียกได้ว่าคือก็ไม่หนาวมากเท่าไหร่
เออ
ร้อนก็ร้อนปกติอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะเอ๊ะมันฟังดูแล้วมันจะดีหรือไม่ดีนะ
เออเหมือนจะดีนะคะ
แต่ไอ้สิ่งที่พบเห็นอย่างหนึ่งเลยนะน้องมีนว่าปรากฏการณ์หน้าร้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วในบ้านเราก็คือเรื่องของลม
ค่ะ อืม อ
ทิศทางขอืงลมอย่างผมเนี่ยอยู่คอนโดเนี่ยฮะท่านผู้ชมฮะคือช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราจะรู้ได้เลยเพราะว่าผมเนี่ยไอ้คอนโดผมเนี่ยมันอยู่ตรงมุมตึกทางด้านทิศเหนือและทิศตะวันออกซึ่งเป็นทิศทางที่ลมหนาวมันจะพัดเข้ามา
ม ค่ะ ค่ะ อืม อ
คือืถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มมีลมพัดเข้ามาชนไอ้ตัวแผงกันแดดดังสั่นๆหึงๆอะไรเนี่ยตลอดเวลาเนี่ยนะช่วงกลางวันกลางคืนเนี่ยโอ๊ย
ม อ่าอ่า ค่ะ อันเป็น feel รู้สึกดีใช่ไหม
ลมหนาวมาแล้วแต่ช่วงนี้เสียงนั้นหายไปแล้วเพราะลมมันเปลี่ยนทิศมาทางใต้แทน
อ่าลมหนาวมา อ่า ค่ะอ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ
ืม
เวลาของแสงแดด
ค่ะ
ช่วงนี้ไปตีกอล์ฟเนี่ย6 โมงเนี่ย ยังแดดแจ๋นึกว่าบ่ายสอง
อื ม6 โมงเย็นน่ะเหรอ โห
มันยังแดดมันยังร้อนอยู่เลยนะฮะคุณผู้ชมว่าตอนนี้น่ากลัวจริงๆฮะ
เออเออ ค่ะใช่ไหมน่ากลัวแบบนี้นะคะคือตัวเราร้อนเนี่ยเราก็จะสามารถมาอยู่ในห้องแอร์ได้นะอาบน้ำจะปะแป้งอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้ค่ะอาจารย์ถ้าเป็นเรื่องของบ้านร้อนล่ะ
ครับ ครับ อืม โอ้โห
อืม
บ้านร้อนนี่มันผมว่ามันทำให้ตัวคนที่อยู่อาศัยนี่มันร้อนรุ่มไปตามด้วยนะฮะตรงนี้
ถูกต้องอืม
เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวที่ท่านผู้ชมต้องให้ความสนใจเลยนะฮะว่าเราจะแก้ปัญหาบ้านร้อนในหน้าร้อนได้ยังไงโอ้โหเรียกว่าประเดิมพอหน้าร้อนปุ๊บเราชวนคุยกันเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่แล้วจริงๆปัญหานี้เนี่ย
ครับ
ไม่แก้เฉพาะหน้าร้อนเท่านั้น
อืม
อย่างที่บอกว่าเราอยู่ประเทศไทยมันร้อนตลอดนะคือ
อืม มันร้อนแง่แง่อยู่แล้วนะฮะตรงนี้
ใช่แก้ไขในตอนนี้เนี่ยคือมันก็อยู่ได้ยาวเลย
ครับ
ค่อยๆแก้ค่อยๆทำดูกันไปนะคะแต่ว่าจะมีวิธีแก้ไขอย่างไร
อืม
และวิธีแก้ไขเนี่ยก็ต่างกันนะบางคนบอกว่าอย่างอาจารย์อยู่เป็นคอนโดใช่ไหมคะอย่างบางคนบอกว่าฉันอยู่ทาวน์เฮาส์บางคนบอกว่าอุ๊ยบ้านฉันเป็นหลังเลยอย่างเงี้ย
ครับ อ่า อืม อืม หรืออยู่ตึกแถวอะไรอย่างนี้นะฮะ
มันก็มีวิธีแก้ ใช่ค่ะมันก็มีวิธีแก้ต่างกันใช่ไหมคะ
หลายแบบก็อันนี้เดี๋ยวเราจะชวนคุยกัน3ของรูปแบบที่อยู่อาศัยที่เรียกได้ว่าเป็นที่อยู่อาศัยที่ฮอตฮิตที่สุดในบ้านเรากันเลยดีกว่านะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามพร้อมกันนะคะ
ครับผม